สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายสุ่มนำเสนอสวนเล็กๆข้างบ้านยายสุ่มเนาะจ้ะ ยายสุ่มนำเสนอค่ะ อันนี้กะหล่ำดอกห้ากระปลูกเนาะค่ะ ผักกาดขาวครัวเล็กๆสวนครัวเล็กๆอันนี้แปลงกระเทียม แล้วก็ผักชีลาวเนาะจ้ะอันนี้กระเทียมยายสุ่มปลูกไว้ ข้างเฮียนแล้วนี่จ้ะ นี่บ้านยายสุ่ม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูบ้านดูสวนก่อนเนาะ อืมอันนี้กระเทียม จ้ะ งามบ่พี่น้อง กระเทียมเนี่ยนะสวนเล็กๆสวนครัวเล็กๆข้างเฮียน อันนั้นปั๊มน้ำเนาะค่ะดูมะเขือคืนกรอบได้นั่น นี่ต้นหอมก็มาแต่บางพีพุ่นล่ะค่ะมาปลูกถ้าถ้าเพื่อนๆเคยติดตามยายสุ่มแรกๆจะรู้ว่ายายสุ่มอยู่บางพีสมุทรปราการมาก่อนเนาะ อยู่นู่น ทีนี้มะเขือเทศ สุกแล้วค่ะสุกแล้วนะ สุกแล้วค่ะไม่ต้องปลูกอะไรเยอะแยะเนาะ อยู่บ้านคนเดียว แค่มีกินทุกอย่างก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผักกาดหินหรือผักกาดเขียวน้อยตามชื่อซองเพิ่นผักกาดเขียวน้อยเห็นบ่ อืม อันนี้กระพึ่งเพาะ ทำไมปีนี้ยายสุ่มทำช้า กว่าจะ ทำความสะอาดที่ตรงนี้ได้เพราะว่ามันบ่ได้อยู่โดนหลายมันก็มีแต่หญ้าแหมพี่น้องมันขึ้นดูดู อันนี้ก็คือ พริกที่ปลูกใหม่ อืมอืมกำลังติดงามพี่น้องจ้า พูน มีทุกอย่างอันนี้มะเขือพวงกำลังจะเป็น สวนมาเบิ่งนี่ เดี๋ยวสมสิพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยว <laughs> ก่อนสิแวะเบิ่งสวน ก่อนสิไปเบิ่งสวนฟังพุ่นเนาะนะ อันนี้ผักชีลาวแล้วก็ผักชีไทยงามเลยได้พี่น้องยายสุ่มจะปลูกเหมือนที่ปลูกที่บางพีคือทำเป็นรุ่นๆอ่ะให้มีกินตลอดนะ อันเนี้ยโตพอจะหมดเด็ดมื้อนี้คือสิเด็ดเบิดแล้วพี่น้องมาหลายเนาะจ้ะพี่น้องทางอุบลแน่ อันนี้ รุ่นสองของไอ้อะไรนะ ของผักชีลาวรุ่นสอง ยายสุ่มปลูกแซมกันกับกระเทียมสวยนะนะกระเทียมยายสุ่มขึ้นงามมากเลยนะคะ อันดับเดี๋ยวยายสุ่มแวะแวะเบิงแวะเบิงเฮียนก่อนจักแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ เนี่ยปีใหม่น้องๆมาแต่กรุงเทพเนาะจ้ะพูน <laughs> ครัวก็จะเป็นครัวเปิดแบบชั่วคราวเพราะยายสุ่มบ้านนี่ปิดมาจะได้ปีได้พี่น้องไม่ผู้อยู่ ก็จะมาที่ก็ค่อยเปิดอีกที่หนึ่งก็เลยไม่เป็นครัวอะไรที่มัน <laughs> ครัวอีหยังที่ <laughs> มันเป็นทางการมันบ่แม่นเนาะค่ะ เป็นครัวเปิด อ่ะ แวะไปดูสวนเราต่อดีกว่า ข้ามมาทางนี้ โอ้ย คิดฮอดกันบ่เนาะจ้า อันนี้เป็นหอมแดงนะคะ หอมแดงศรีสะเกษ อันนี้ยายสุ่มปลูกผิดว่าเลยขึ้นช้าจริงๆยายสุ่มปลูกพร้อมกับกระเทียมเนาะจ้ะ อืม ไอ้ด้วยความที่ไม่ได้ปลูกมานานมันก็จะลืมสำหรับหอมกับกระเทียม ยายสุ่มตัดหัวจุกมันแล้ว ยายสุ่มมาเหน็บ แต่ยายสุ่มปิดตามันเบิดไหมจ้ะ มันก็เลยขึ้นช้าจริงๆมันขึ้นนะ แต่มันขึ้นช้ามาก หอมแดงศรีสะเกษ นี่ <laughs> เห็นไหมงามไหมคะ นี่ ผักชี วันนี้ทำขนมจีนจะเด็ดกินกับขนมจีนนะคะ เพื่อนๆจ๋าคิดฮอดกันบ่น้อ มะเขือคืนต้นนี้ ต้นลูกอ่อนๆมันต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยมากเลยนะ มันจะหอม มาดูนี่ พริกขี้หนูสวนพันธุ์ เอามาจากนู่นแหละ เอามาแต่บางพลีพุ่นละจ้ะ เอาต้นมันมาปลูกแต่บางพลีน้องเอาน้องมันเอาเบี้ยมันต้นกล้ามันมาให้ เพราะว่าอยู่พุ่นมันปลูกแล้วมันแก่มันร่วงลง อยู่บางพลีมันก็จะขึ้น มาก็เอามาปลูกที่ศรีสะเกษเนาะ ลูกก็ดกอยู่เด้อ นำเสนอสวนครัวเล็กๆของยายสุม อันนี้เราเขาพี่น้องจ้ะ สวนผักอีตูพุ่น <laughs> บ่ได้มีแต่สวนผักเด้อค่ะ มีหอดนี่ อะไร นู่นเป็นแบบเป็นสัน อันนี้แบบกีบเดียว บ่ขึ้นพี่น้องบักฟักหอม ในมันนั่นหมากมันว่าแต่สุมปลูกอยู่บางพีเห็นบ่ มันไม่ขึ้น เดี๋ยวสุมสิพาไปเบิ่งเด้อค่ะ ว่าอีหยังอีก นี่ นี่ผักขึ้นช่ายยายสุม กระบะกระบะแต่บางพีพุ่นล่ะพี่น้อง น้องสาวเอามาส่ง อุปกรณ์การปลูกแบบนี้เอามาจากบางพี พระวานรอบแรกมันบ่ขึ้นพี่น้อง อันนี้รอบสองกำลังขึ้นเต็มเลย ผักขึ้นช่าย หว่านรอบแรกบ่ขึ้น ขึ้นรอบสอง ครัวเล็กๆของยายสุมพื้นที่นิดเดียวเองนะ แต่ยายสุมใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยปลูก สวนครัวมันไม่ใหญ่เหมือนสวนครัวไม่ใหญ่เหมือนสวนครัวที่บางพีนะคะ เพื่อนๆจ๋า เนี่ย แต่ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ ดูสิ อันนั้นก็นู่นแปลงอีหยังอะ ปลูกอยู่ฝั่งพุ่นก็แม่นอะไรผักชีใบเลื่อยผักกุหลาบหรือผักหอมเปรย์แล้วแต่พื้นที่เรียกนะคะ เนี่ยอยู่ใต้ต้นนี่ก็มีพอได้เด็ดแต่ว่ายายสุปลูกใส่กระถางพุ่นงามงามเต็มกระถางเลยแต่สิบ่ได้ไปเบิ่ง สิพามาเบิ่งอันนี้ อันนี้คือ ผักอันนั้น พี่น้องกะหล่ำดอกเว้ยกะหล่ำดอกเพิ่งปลูก <coughs> หว่านบ่ขึ้นรอบแรกมาหว่านรอบสอง มันจะเลยมันคงบ่ห่อเป็นดอกแล้วล่ะพี่น้องมันสิเบิดอากาศหนาวแล้ว ปลูกช้าไปหน่อย เพิ่งมาอยู่บ้านใหม่ค่อยเริ่มต้นใหม่เนาะปีหน้าปีนี้เอาแค่นี้ก่อน อันนี้กะเพราป่า กระเพราป่า อันนี้บักเขือเทศแบบอยู่บางพี่ที่ยายสุมปลูกอันนั้นบักเขือเทศใหญ่เนาะอันนี้บักเขือเครือ ก็พอได้เด็ดพอได้อยู่ได้กินอันนี้คือหอมแขกนะคะ ซื้อมากินแล้วมันออกหน่อยายสุมก็มาเหน็บใส่กระถาง อันนี้คือหอมแขกค่ะที่อยู่ในกระถาง อืม คุณพ่อกับคุณแม่ <laughs> อยู่คู่กัน อืม ผักอีตูมันใบหงิกใบงออันนั้นผักขาดจ้ะ นู่นยายสุมขายเสื้อผ้าพร้อมเด้อพี่น้องผุนยามมื้อแลงก็คลุมไว้ เสื้อผ้ามือสองหรือบางตัวยังไม่ได้ใส่เอามาขาย เดี๋ยวยายสุมจะถ่ายให้ดูใหม่เนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละโชว์สวนเล็กๆของยายสุม ฝากเบิ่งฝากชมนานๆลงทีก็ดูให้หน่อยเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋าถ้าไม่ลืมกันยายสุมคิดถึงทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะสวนครัวเล็กๆ